โอเค เราคิดว่าต้องเตรียมตัวยังไงหลังจากนี้เนาะเดี๋ยวจะรีบปิดฤดูกาลแล้วแล้วก็เดี๋ยวกว่าจะถึงสนามที่ออสเตรเลียอะไรเงี้ย
ครับจริง ๆ วันนี้ก็แข่งเสร็จนะครับ แต่ว่าเอิ่มต้องอยู่ที่นี่อีกประมาณ สี่ วันนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมี post season test ที่อาบูดาบีต่อครับ ซึ่งเอิ่มก็จะเป็นกับทีม เอ อาร์ ที แล้วครับ ซึ่งก็จะได้เรียนรู้กับช่างกับตัว engineer พัฒนาเอิ่มตัวเองกับตัวรถด้วยครับสำหรับปีหน้าครับ
โอเค ได้เลยอ่ะให้เติ้ลฝากถึงคนไทยก่อนแล้วกันที่เชียร์เติ้ลอยู่ตอนนี้แบบคึกคักมากเรามีทั้งแบบ F หนึ่ง F สอง F สาม นะตอนนี้คนไทย
ครับก็ฝากถึงแฟนๆเอิ่มชาวไทยที่มาเชียร์เติ้ลนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆทุกๆคนมากๆนะครับที่เอิ่มคอยติดตามเชียร์คอย support นะครับให้กำลังใจนะครับ ก็ได้เจอเอิ่มหลายคนเมื่อวานนะครับ ก็เอิ่มดีใจที่ได้เจอทุกคนที่สนามนะครับ แล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เอิ่มจากเมืองไทยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
ได้เลยครับ ก็ถ้าใครอยากตามไปเชียร์เติ้ลเนาะสนามแรกที่ออสเตรเลียก็สามารถไปกับพี่ไปกับทางเราก็ได้เนาะเราจัด Panit PIT Travel นะครับ จะจัดทริปไปออสเตรเลียเนาะชวนไปเชียร์เติ้ลด้วยกันเนาะ
ใช่ครับ ทุกคนก็เอิ่มถ้าอยากมาเชียร์เติ้ลก็ไปกับพี่เขาได้เลยครับ
ได้เลยขอบคุณเติ้ลมาก ๆ เลยนะครับวันนี้ขอให้โชคดีครับ